สถานีที่ 6 ของสถานีรถไฟลาวจีน เป็นสถานีเมืองงาเนาะ ต่อจากหลวงพระบางนั่นเองเนาะ เป็นสถานีน้อยหนึ่งสถานี เป็นจุดที่ຮັບผู้โดยสารที่จะเดินทางขึ้นเหนือ แล้วก็เดินทางกลับเวียงจันทน์นั่นเองเนาะ เป็นสถานีที่ต่อออกมาจากนครหลวงพระบางนั่นเองเนาะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศในส่วนทางด้านหน้าของสถานีนั่นเองเนาะ ก็จะเห็นลักษณะประมาณว่าแต่ละสถานีที่ได้นำเสนอแล้วก็รีวิวให้ท่านได้รับชมนำกัน ก็จะแตกต่างออกไปเนาะ แล้วก็มีความเอกลักษณ์ แล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างเนาะ คือดังสถานีเมืองงานี่แหละเนาะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย เป็นลักษณะคือเป็นห้องสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็จะมีชื่อคำว่าเมืองงา ตัวหนังสือใหญ่ๆ แล้วก็เป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศ ฟากนั้นคือจะแม่นเป็นที่พักของพนักงาน แล้วก็ห้องควบคุมของต่างๆเนาะ จุดขายปี้ก็จะคือกันกับทุกสถานีเลย จุดขายปี้ก็จะอยู่ฟากทางก้ำด้านขวา เคิ่งกลางก็คือจุดเช็คอินเนาะ แล้วก้ำซ้ายก็คือจะแม่นจุดบริเวณทางออกนั่นเองเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปภายด้านในของน้องสถานีนำกัน ว่าเป็นแนวใด เวลาที่เปิด 10 โมง เปิดขายหา 12 แล้วก็ 15 หา 16 รถไฟที่จะออกแม่นมีเที่ยวเดียวเนาะ ก็คือแม่น 16 โมง 20 นั่นเองเนาะ ที่จะเดินทางกลับสู่เวียงจันทน์ หรือว่าเดินทางไปสถานีต่างๆ ที่ถัดต่อจากนี้ไปเนาะ ลักษณะภายด้านในของสถานีเมืองงาก็คล้ายกันกับหลายๆสถานีทั่วไป แต่จะมีความน้อยใหญ่ขนาดแตกต่างกันเนาะ เป็นจุดบ่อนนั่งรอท่า เพื่อจะขึ้นรถไฟที่จะเดินทางกลับจากเมืองงาลงไปหลวงพระบาง วังเวียง กาสี โพนโฮง นครหลวงนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะมีผู้คนที่เพิ่นมาใช้บริการ โดยเฉพาะก็แม่นผู้คนอยู่ที่เมืองงานี่ แล้วก็นักที่เดินทางมาเนาะ นี่ก็คือสีสันและบรรยากาศอยู่ภายด้านใน ก็ก่อนที่เราจะเข้ามาภายด้านในของสถานีเนาะ ก็จะมีเป็นจุดกวด ก็คือนี่แหละเนาะ สแกนสัมภาระต่างๆ แล้วก็กวดปี้เนาะ ตามระเบียบตามความปกตินั่นแหละ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยแล้วก็ประจำแต่ละจุดแต่ละบ่อน นี่ก็ถือได้ว่ามีผู้คนเนาะที่เข้ามาใช้บริการก็พอสมควรได้เนาะ ถ้าสังเกตเบิ่งลักษณะ ก็จะมีบ่อนนั่งที่เพียงพอ แล้วก็บ่อนนี้ก็คือจะแม่นบ่อนออกเนาะ คล้ายคือกัน จุดนี้ ບ່ອນออกเนาะ มันจะเป็นรถไฟขบวนที่จะมาแว่อยู่ที่สถานีเมืองงาก็มีเป็นขบวนเดียวเนาะ ก็คือเอิ้นว่าขบวนรถไฟธรรมดาเนาะ ขบวนรถไฟสีเขียวนั่นเอง จุดนี้จะเป็นจุดน้ำร้อนน้ำเย็นเนาะ อยู่บ่อนนั่งรอท่าห้องน้ำ จะบ่มีที่เอิ้นว่าขายเครื่องเนาะ ที่เอิ้นว่าร้านสะดวกซื้อ ร้านมินิมาร์ท ก็คือกันกับสถานีที่ใหญ่ๆ จั่งซี้เนาะ อันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องต่างๆ เนาะ ที่เพิ่นมาแวะมายาม ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่อำนวยความสะดวก แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีในปัจจุบันนี้เนาะ อันนี้เป็นการรีวิวเนาะ ให้ทุกท่านได้รับชม แล้วก็ให้ได้เบิ่งนำกันเนาะว่าสถานีเมืองงาของแขวงอุดมไซนี่เป็นแนวใดเนาะ เพื่อไปหลายๆ จุดหลายๆ สถานที่เนาะ ก็ให้ทุกท่านได้รับชมนำกัน ก็คือจะเป็นคล้ายๆ กันกับหลายสถานีเนาะ เรื่องวัสดุก่อสร้าง เรื่องการตกแต่งอิหยังต่างๆ เนาะ ต่างแต่ว่ารูปลักษณะและขนาดที่จะแตกต่างกันเท่านั้นเองเนาะ 16 โมง 32 เนาะ เพิ่นก็จะปล่อยให้เราออกเพื่อไปรอท่ารถไฟนั่นเอง นี่ก็คือสภาพโดยรวม แต่เวลาที่รถไฟจะมาถึงสถานีนี้แม่น 4 โมง 40 นั่นเองเนาะ ซึ่งข้าพเจ้าเว้าไปเบื้องต้นที่แจ้งไปแม่น 20 ฮะ 20 หั่นก็หมายความว่าเป็นโมงที่เพิ่นให้เฮาในการกวดปี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพิ่นก็จะ แต่ละตู้มันก็จะมีหมายความว่าอยู่เสา สังเกตเบิ่งเสา เขาจะนี่เนาะ คือเป็นรหัสที่เพิ่นได้ระบุเอาไว้ว่า คือขบวนที่ 11 เนาะ ก็คือ K11 ก็จะแม่นเป็นสีดำ K12 ก็คือแม่นเป็นสีแดง และก็หมายความว่าแต่ละด้านมันก็จะมีเป็นตู้ของรถไฟนั่นเองเนาะ ข้าพเจ้าได้ตู้ที่ 3 ก็หมายความว่าต้องย่างไกลหน่อยหนึ่ง ตอนมาก็ได้นั่งตู้ที่ 3 เนาะ กลับก็นั่งตู้ที่ 3 เนาะ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่สถานีเมืองงาเนาะ จุดนี้ก็คือว่าเป็นลานศาลานั่นเอง จุดรอท่ารถไฟ เฮายังสิอยู่นำกันต่ออีกหนึ่งคืน
เออ
เป็นขบวนรถไฟเนาะ ที่จะเดินทางมาตั้งแต่บ่อเต็น ที่จะเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทน์ ล็อก 3 ล็อก 3
มันห้องนางทึกแล้ว นางเบอร์ 4 โดย
เจอกันเวียงจันทน์
บ่ไปนำเขาซ้ำเนาะ
เจอกันเวียงจันทน์ นี่ฮอตแล้วเนาะอันนี้จะเป็นขบวน K12 สีแดง K11 ตู้เบอร์ 3
มันไงมา มาที่ ก็ตี งอมหัว มันตับตับมาฮอดนักคงแล้ว
ก็จะมารอท่า
ไปคุณลูก
เอา ท่านซ้ายไปใส่ละ ฝนตกหากะเซาเนาะอยู่ที่ด้านหน้าของสถานี มาฮอดหลวงพระบางอากาศเปลี่ยนเลยเนาะจอนอยู่ที่เมืองงา มีฟ้าแดดและร้อนอบอ้าวแต่อยู่หลวงพระบางฝนตกเนาะสังเกตเบิ่งจากทางยางคิดว่าฝนน่า จะหาก่อเซา ฝนตกแน่นอนเนาะโอ้เพราะว่าพวกเขาจะไป ผาประตูเนาะ ไปสถานที่หนึ่งอยู่ที่หลวงพระบางนี่แหละเนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเบิ่งว่านอกจากเราเที่ยวในตัวเมืองของหลวงพระบางแล้วมีสถานที่ใดเพิ่มเติมบ่ในการท่องเที่ยวอยู่ในหลวงพระบางเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นทั้งรีสอร์ทแล้วก็เป็นจุดให้กางเต็นท์ชมวิวนำแต่บ่มั่นใจเนาะว่าจะได้มุมส่ำใดเพราะว่ารู้สึกว่าลงมาฮอดหลวงพระบางปั๊บฝนตกเนาะเห็นอากาศท้องฟ้าบ่เปิดเลยเนาะอันนี้ก็แม่นเป็นเวลาอยู่ที่ 17:34 น.เนาะด้านหน้าของสถานีรถไฟหลวงพระบางนั่นเองเนาะ เป็นเมืองที่2เนาะที่เฮามาในครั้งนี้และ ข้าพเจ้าจะกลับมาอีกเทื่อนึงก็คือมื้อออกพรรษาเนาะก็คือจะเดินทางมาอีกครั้งนึงในเวลานั้นอันนี้เฮามาเบิ่งนำกันในระยะนี้เพราะว่าครั้งล่าสุดที่เดินทางมาหลวงพระบางก็แม่นบุญปีใหม่ลาวก็คือเดือน4นั่นเองเนาะจนมาฮอดปัจจุบันนี้ก็ถือว่าหลายเดือนเติบแล้วที่บ่ได้ เดินทางมาก็ จุด สำหรับ รับนักท่องเที่ยวเนาะเข้าในตัวเมืองรถตู้คอยบริการก็คือจะแม่นท่าอยู่ในจุดบริเวณนี้ พู้นเนาะทางด้านหน้า ผู้โดยสารที่มาตั้งแต่บ่เต็น ที่จะมาลงหลวงพระบางอันนี้ก็เติบหนึ่งได้เนาะ หลายอยู่ ก็จะมีบริการเดี๋ยวไปเบิ่งราคาปี้ ที่จะเข้าในตัวเมืองเท่าใดเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศในตัวเมืองเช่นกันว่าจะเป็นแนวใด ก็มีทั้งผู้เข้าผู้ออกทั้ง ผู้มาผู้ไปเนาะ เอกลักษณ์ของสถานีหลวงพระบางก็จะแตกต่างจากหลายๆสถานีแน่เพราะว่าสถานีในของหลวงพระบางนี่ก็จะมีรูปทรงที่คล้ายคือกันกับประตู หลังคาเนาะ ทางด้านหน้าของ หน้าสถานีนี่มันก็จะคล้ายคือกันกับวัด เสียงทองเนาะ นี่เนาะเขาเอิ้นว่า ลักษณะประมาณ บรรยากาศนักท่องเที่ยว ผู้ที่เพิ่นเดินทางมากำลังลงเนาะจาก สถานีเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าในตัวเมือง บริการรถตู้ก็จะมีทั้งสองฟากฝั่ง ข้างทางเนาะ ก็ถือว่าหลายพอสมควร ในการท่องเที่ยวเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันตื่มว่าบรรยากาศในตัวเมืองจะเป็นแนวใด ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านเนาะเที่ยวในครั้งนี้เขามีเวลาข้าพเจ้ามานี่มีเวลาอยู่2วันเนาะ1-2วันเลยแม่นล่ะเนาะก็คือในมื้อนี้นำก็มื้ออื่นนำ หลายๆสถานีก็คล้ายคือกันเบิดเลยเนาะสำหรับที่เป็นสถานีเอาใหญ่เนี่ยนครหลวง หลวงพระบางจังซี่แล้วก็ จะมีเป็นประตูเข้าทางด้านหน้าเนาะ ก็เป็นโดยมีแล้วเจ้ามีรถเข้าในเมืองแล้ว
บ่มีไปเทมโบก็ได้
โดยมีปัญหาข้างหน้า ก็จะมีเป็นประตูโค้งที่มีสัญลักษณ์เนาะ ของลาวก็คือแคนนั่นแหละเนาะก็จะมีป้ายเที่ยวเมืองลาวสะดวกปลอดภัยว่องไว กับการเดินทางรถไฟเนาะ มาฮอดแล้ว จุดขายเครื่องของฝากของต้อน อาหารการอยู่การกินเนาะ ทางด้านหน้าก็จะมีท้องฟ้ามืดครึ้มเลยเนาะ มาฮอดแล้ว